ในร่ม
ถ่ายไกลให้
นะครับรถเป็นอายหมานะครับ
เตรียมพูด
เฮ้ยมึงแถนแน่นอนสิ
เยี่ยมบอลเยอะมากขับรถ เฮ้ยมึงใกล้ๆหน่อยดิ
มึงมาถ่ายเดี๋ยว
มึงเนี่ยกูไม่ได้มัดรองเท้าเลย
ของมึงด้วย
โอ้ย
เฮ้ยว่าไงเพื่อน ไปไหนกันน่ะ
ไปไหนกันมึง ถามไอ้โม่ถามได้ไปไหนกันมึง
ไปไหนกันวะ
เฮ้ยเอาเก้าอี้ให้หมูนะ
พอยังเนี้ย
มาเล่นบอลแล้วมึงอะ
พอยัง
ไม่รู้ถ่ายเต่า
พอยัง
ยัง มึงถามก่อนมึงจะไปไหน
เรามาเล่นบอลกัน
เฮียหมาขับรถ เฮียแม่งมันขับได้เหรอวะ มึงคอยดูมันยกหน้านะเว้ย
ลงไงวะอยู่ไร
โอ้ ไปใกล้อีกดิไปใกล้อีกดิ
แค่นี้แหละ
เหี้ย
เว้ย ระวัง
ถ่ายไปดิมันได้มึนหัววะ
พอยัง
ดูมันยกหน้าครับ
พอเร็วพอเร็ว